สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการ ดีซีวาไรตี้ นะคะและวันนี้ค่ะดิฉันมาอยู่ที่นี่เลยนะคะเทศบาลตำบลศรีสุนทรนั่นเองค่ะวันนี้นะคะรายการ ดีซีวาไรตี้ ของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาตามติดกลุ่มสตรีนะคะหรือว่ากลุ่มแม่บ้านของตำบลศรีสุนทรนะคะซึ่งเขามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะ ดีซีวาไรตี้ ของเราจะพาคุณมาชมกิจกรรมเข้าจังหวะค่ะกิจกรรมเข้าจังหวะที่ว่านี้นะคะก็คือการเต้นไลน์แดนนั่นเองนะคะซึ่งจะเห็นว่ากลุ่มแม่บ้านนะที่มายืนอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือกลุ่มสตรีของศรีสุนทรค่ะที่ได้ทำกิจกรรมกันซึ่งเรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปดูการเต้นนะคะว่ามีลีลาอย่างไรแล้วก็ใช้เพลงอะไรเต้นมันจะสนุกสนานสักแค่ไหนนะคะเราต้องมารู้เรื่องของความเป็นมานะคะของกิจกรรมนี้ก่อนนะคะว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะคนที่จะให้คำตอบเราในวันนี้นะคะก็คือคุณวรวุฒิทรงยศนะคะนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรนั่นเองสวัสดีค่ะนายกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ พี่มนของเรานะคะคุณนฤมลณรงค์ทองค่ะผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะคุณอำนวยพรมั่นชูพงศ์นะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มไลน์แดนนั่นเองสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดี ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ค่ะที่มาให้เรานะคะได้มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของกิจกรรมไลน์แดนกันนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะท่านนายกคะ
ครับ
การริเริ่มจัดตั้งกลุ่มไลน์แดนขึ้นมานี้มีความเป็นมาอย่างไงบ้างคะ
ครับสำหรับกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มสตรีของชาวศรีสุนทรนะครับเริ่มต้นก็มีการรณรงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็กลุ่มสตรีหลังจาก
ค่ะ
เลิกจากงานภารกิจเรียบร้อยช่วงเย็นๆก็มาออกกำลังกายครับที่ลานหน้าสำนักงานเทศบาลที่นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นก็เป็นการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกนะครับ
อืมค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาต่อยอดเข้าไปสู่การออกกำลังกายด้วยบทเพลงลีลาการเต้น
อืม
ซึ่งที่เรียกว่าไลน์แดนซ์ไลน์แดนซ์นะครับ
ค่ะ
ก็กลุ่มสตรีกลุ่มนี้นะครับ ที่ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์หลายๆโครงการหลายๆกิจกรรมร่วมกับเทศบาลมาตลอดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมหน้าสำนักงานเทศบาลเพื่อสุขภาพที่ผมเคยให้นโยบายทุกอย่างว่า สุขภาพดีไม่มีขายนะครับให้ออกกำลังกายให้ถือหลัก5อ
ค่ะ ค่ะ
อาหารอากาศการออกกำลังกายอารมณ์ที่ดีนะครับและก็การขับถ่ายที่เป็นเวลาก็คืออุจจาระที่ว่ากันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และก็กลุ่มสตรี ทุกคนที่นี่น่ารักมากนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นงานของเทศบาลทุกๆกิจกรรมก็จะให้ความร่วมมือนี่คือจิตสาธารณะและก็จิตอาสาที่ทำเพื่อคุณประโยชน์ของสังคม
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่คิดเล็กคิดน้อยและก็ไม่ไปหวังผลตอบแทนหรือว่าหวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
ตรงนี้ผมชื่นชมด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งว่ากลุ่มสตรีทั้งหลายเนี่ยผมให้คะแนนเต็ม 100% นะครับที่มีจิตอาสาและจิตสาธารณะแล้วก็วันนี้ที่ทาง
ค่ะ อืม
ดีซีวาไรตี้ได้มาติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มสตรีที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจเพราะว่ากลุ่มแม่บ้านสตรีของผมเนี่ยได้รวมพลังกันที่จะออกกำลังกาย
ใช่ ค่ะ
และก็ในวันผู้สูงอายุแห่งชาติก็ได้ส่งตัวแทนเข้าไปแข่งขัน
อืม
มวยไทยศิลปะมวยไทย
ค่ะ
ของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ในระดับประเทศสุดท้ายจังหวัดภูเก็ตก็คว้าเหรียญทองแดงมานะครับ
อ๋อค่ะเยี่ยมมาก
ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นกำลังสำคัญที่ ให้กับกลุ่มเป็นการต่อยอดให้ทุกคนมีพลังที่จะ
ค่ะ
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและก็เป็นขวัญกำลังใจที่ไปร่วมกิจกรรมระดับชาติ
อืม ค่ะ
ซึ่งผมก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมในพื้นที่ตำบลศรีสุนทรตรงนี้ชื่นใจมากและก็น่ารักมากและผมก็อยากจะให้หลายๆกลุ่มหลายๆแม่บ้านในตำบลศรีสุนทรเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ
อืม ค่ะ
และก็ทางเทศบาลในทางคณะผู้บริหารก็ได้สรุปได้อุดหนุนงบประมาณ
อือฮึ
ในเรื่องของการเต้นการอะไรของอุปกรณ์ขยายเสียงหรืออุปกรณ์ต่างๆหรืองบประมาณในการใช้จ่ายในเรื่องของการจัดรวมกลุ่มต่างๆนะครับให้กับกลุ่มไลน์แด็นซ์ซึ่งณวันนี้ก็สามารถที่จะเห็นเป็นรูปธรรมว่ากลุ่มไลน์แด็นซ์ของศรีสุนทรนั้นเข้มแข็งอย่างยิ่งที่จะออกไปสู่โลกทัศน์ภายนอกและก็เป็นที่ชื่นชมของหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรและก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายๆกลุ่มอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่คือความเป็นมานะคะของการจัดตั้งกลุ่มไลน์แด็นซ์ขึ้นมาซึ่งเราไม่ได้แค่การออกกำลังกายที่ดีต่อสุขภาพนะคะเราได้ส่งไปแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลที่ดีมาด้วยก็คือรางวัลที่3นะคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ในอนาคตนะคะดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าอาจจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ค่ะ
ครับ
ในส่วนของพี่มนล่ะคะพี่มนได้มาประสานงานในเรื่องของกิจกรรมตรงนี้อย่างไรบ้างคะในส่วนของกองสวัสดิการค่ะ
ค่ะ ในส่วนของกองสวัสดิการนะคะก็ให้การสนับสนุนเรื่องงบประมาณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจในการที่
ค่ะ
มีกิจกรรม แล้วก็มีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการ ที่จะสนับสนุนในด้าน เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ในด้านนี้ค่ะ
ค่ะก็เห็นได้ว่าพี่มนเนี่ยคือเป็น ตัวแม่เลยนะคะในการทำกิจกรรมของตำบลศรีสุนทรเวลามีกิจกรรมอะไรก็ต้องผ่านพี่มนก่อนเลยนะคะซึ่งเป็นผอ.กองสวัสดิการสังคมนั่นเองค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะวันนี้ค่ะรายการ ดีซีวาไรตี้ ของเราอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะว่าเราจะตามติดการเต้นไลน์แดนแน่นอนนะคะว่าเขาเต้นกันอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรนะคะจริงๆแล้วกลุ่มประธานนะคะของเราก็จะต้องมาพูดคุยกันทุกๆคนนะคะวันนี้จะได้มีบทบาทกันหมดเลยนะคะในรายการ ดีซีวาไรตี้ ของเราค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะทุกท่านเราต้องขอบคุณคนนี้ก่อนเลยนะท่านนายกของเราวันนี้นะคะที่ให้เกียรติมา
ครับขอบคุณครับ
พูดคุยนะคะความเป็นมาในเรื่องของกิจกรรมไลน์แดนแล้วก็แน่นอนค่ะท่านคือผู้สนับสนุนเราก็จะต้องพัฒนางานตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวขอบคุณท่านนายกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องไปตามติดกิจกรรมกันต่อค่ะคุณผู้ชม DC CABLETV รับถ่ายทำวิดีโอนอกสถานที่ งาน presentation งานแต่งงาน งานบวช งานพิธีต่างๆ สนใจติดต่อ DC CABLETV 076-325-999 DC CABLETV ผู้ผลิตรายการวาไรตี้ท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สื่อสร้างสรรค์เพื่องานชุมชน พร้อมกันนี้ยังผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่าน ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ด้วยภาพและเสียงที่คมชัด สนใจติดต่อโฆษณาโทร 085-787-7658 ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาพูดคุยกันต่อนะคะ กับประธานกลุ่มของเรานะคะ ก็คือพี่นวยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนกต้องถามพี่นวยก่อนเลยนะคะเมื่อกี้ท่านนายกนะคะ ก็ได้พูดถึงในเรื่องของการจัดตั้งแล้วนะคะ ต่อไปก็จะถามพี่นวยค่ะว่าการเต้นไลน์แดนเนี่ยนะคะ เราเต้นกันมากี่ปีแล้วคะ
2 ปีแล้วค่ะ
เต้นกันมา2 ปีแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนที่มาเนี่ยคือ2 ปีหมดเลยไหมคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นี่ทำงานประจำกันด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำค่ะ
ทำอย่างเช่นทำอะไรกันบ้างคะแบบงานหลักๆที่ทำกันอยู่ เป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านก็ยังมีเวลาว่างอยู่ใช่ไหมคะนี่เป็นแม่บ้านก็คืออยู่บ้าน
เสร็จงาน เสร็จแล้วค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วก็เลยมากันแล้วทีนี้นี่สมาชิกในกลุ่มเรามีทั้งหมดกันกี่คนคะ
ประมาณ 30 คนค่ะ
30 คน
แต่มาเต้นบางวันก็เต้นไม่ถึงค่ะเพราะ
บางวันก็ไม่ถึง
บางคนหยุดบางคนก็มาค่ะแล้วแต่
บางคนหยุดบางคนก็ไม่มานะคะ จริงๆแล้วคือสงสัยว่าเวลาเต้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการพร้อมเพรียงกันนะคุณผู้ชมคะแต่ว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมเราซ้อมกันยังไงคะ
ซ้อมตัวต่อตัวค่ะ
ตัวต่อตัว
ค่ะ คือหมายความเรียกมาซ้อม
ก็ไปซ้อมกับอาจารย์นะคะแล้วก็มาสอน
อาจารย์นี้มีอาจารย์อยู่ในนี้ไหมคะ
มาสอน อาจารย์ไม่ได้อยู่กรุงเทพค่ะ
ใช่
มาจากกรุงเทพ
แล้วก็เชิญ
อ้าว
ค่ะ
วิทยากรมาค่ะ
ก็คือเป็นกิจกรรม
จะ
ที่แบบว่าเหมือนกับเป็น
ทางสาธารณสุขค่ะ
อ
เขาจะเชิญ
๋อ
เป็นอาจารย์ใหญ่มาสองท่านนะคะมาสอนคือว่า
ค่ะ
เออ พวกที่ว่าเป็นครูผู้นำอ่ะจะไปเอา
อือฮึ
มา คือว่าจะไปเอากิจกรรมที่อาจารย์สอนอะ
ค่ะ
มาก็มาสอบมาต่อยอดค่ะ
ค่ะ
มาต่อยอดให้น้องๆมาสอนให้น้องๆที่เขาไม่ได้ไปอ่ะ
อืม เหมือนกับเราเชิญเขามาใช่ไหมคะ
ที่สาธารณสุขเขาเชิญมา
สาธารณสุขเชิญมา
เสร็จแล้วก็ เขาคือจะพูดง่ายๆว่าเขาจะ แต่งตั้งให้พวกที่ว่าเป็นผู้นำอ่ะไปในจังหวัด
อือฮึ อ๋ออย่างเช่นสมมติว่าของเราก็คือให้พี่นวยไป
จ้าแบบพี่นวยพี่อีทพี่ติ๋มพี่พิษอะไรเงี้ยไปแล้วก็ไปเอาท่ามา
ค่ะ มาสอนมาสานต่อมาสอน
จะมา
มาสอนให้
อืม
แนะนำพวกที่ว่าไม่ได้ไปพวกน้องๆ
ในกลุ่มอีกทีนึง
ที่ในกลุ่มเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็พอดีทางเทศบาลได้งบประมาณมาค่ะ แล้วก็ไปเชิญวิทยากรมาสอนฝึกมาอบรมแล้วก็
อือฮึ อ
อบรมด้วย
ืม
มาบอก มาต่อเพื่อนๆมาถ่ายทอดตรงนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้แล้วสมมติว่าถ้ามีคนสนใจอย่างสมมติว่านกสนใจถ้านกจะมาเรียนอย่างเงี้ย
ได้ค่ะได้
เราไม่ได้เปิดเป็นคอร์สใช่ไหมคะแล้ว
ยินดีค่ะยินดี
ได้
คือเรามาตัวต่อตัวได้
จ้าได้ค่ะได้
ค่ะ
โอเคค่ะเพราะว่านกก็เป็นแม่บ้านของตำบลศรีสุนทรเหมือนกันนะคะ
ได้ได้ ได้ จ้า จ้าจ้าได้จ้าได้จ้ายินดีค่ะยินดีค่ะ
ยินดีค่ะยินดีต้อนรับน้องใหม่
ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้
ไม่มีปัญหาวันไหนก็ได
โอ้
ว่ามา
เคค่ะก็โอเคเนี่ยค่ะก็อย่างที่ถามนะคะว่าถ้าหากว่ามีสมาชิกใหม่ก็สนใจเราจะมาเริ่มต้นการเต้นยังไงนะคะก็ยังมีพี่ๆเหล่านี้แหละค่ะจะมาสอนเรานะคะถ้าหากว่าใครว่างอยู่ก็สามารถที่จะมาได้นะคะอันนี้คือเพลงที่ใช้เต้นล่ะคะเราใช้เพลงแนวไหน
วันนี้ก็ได้เลยค่ะ จ้าจ้า จ้า
แนวลูกทุ่งก็มี
ส่วนมากเป็น ชาชาชาค่ะ
ชาชา
ชาชาชานะคะแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ก็มีตะลุงชาชาชาแล้วก็จังหวะไหนก็ได้ที่ว่ามันเข้าจังหวะ
อืม แล้วส่วนใหญ่ชอบจังหวะไหนคะ
ได้ อืม
เพลงเร็วๆชาชาชา
ก็ได้ ก็ได้
เป็นรัก
ค่ะ
ชาชา
ข้าม
ชาชาชา
ชา
คลองบ้างอะไรเงี้ยแบบว่ามันสนุกอะค่ะ
อ๋อ อือหือ
แต่ขอเสริมหน่อยนะคะ
มันทำให้ร่าเริง
ค่ะว่า
ถ้าใครอยากจะมาเต้นนะคะติดต่อทางคุณมนต์ก็ได้ทางเทศบาลก็ได้หรือมาที่นี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา ให้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกทีหนึ่งถ้าหากว่าใครสนใจนะคะแล้วเต้นกันวันละกี่ชั่วโมงคะ
ค่ะค่ะค่ะ 1 ชั่วโมง
นะคะ
หนึ่งชั่วโมงเองเหรอคะ
ค่ะ
มันเหมือนกับแบบว่ามีการออกท่าทางตั้งแต่หัวจรดเท้าก็คือมาเต้นตรงนี้เราก็จะได้
จ้ะ
เหมือนกับการออกกำลังกายทุกส่วนเลย
ค่ะ
จ้ะได้หมดค่ะได้หมดทุกส่วน
ค่ะแล้วในเรื่องของการแต่งกายล่ะคะจำเป็นไหมว่าจะต้องเป็นเสื้อยืดกางเกงยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใส่แบบไหนมาก็ได้
ไม่ แล้วแต่สะดวกอะค่ะ
แล้วแต่สะดวกแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาชุดสวยงามนะคะ
จ้ะ แล้วแต่สะดวก จ้ะ
ก็ได้สนับสนุนจากท่านนายกอีกเช่นเคยใช่ไหมคะ
จ้า
นี่ไม่ต้องบอกนี่ค่ะ
<laughs> ล่าสุดที่ไปรับรางวัลมาในเรื่องของการเต้น นะคะได้รับรางวัลมาจากไหนบ้าง
แอโรบิกมวยไทยค่ะ
แอโรบิกมวยไทยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเรามีความรู้สึกยังไงที่ได้ไปรับรางวัลตรงนั้นมาค่ะ
ดีใจมากค่ะอย่างน้อยๆก็เป็นตัวแทนของคนศรีสุนทรนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่ได้อันดับที่3ของประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูกลุ่มพี่ๆทั้งหลายเนี่ยนะคะได้เต้นไลน์แดนให้เราได้ดูกันนะคะมีอะไรที่จะฝากถึงผู้สนับสนุนกิจกรรมของเราบ้างไหมคะ พูดถึงนายกค่ะ
ต้องขอขอบคุณนายกอะค่ะนายกวรวุฒิทรงยศมากค่ะ
ค่ะ
ที่สนับสนุน
ค่ะ
พูดตรงนี้ไป
การออกกำลังกายค่ะก็สถานที่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างงบประมาณค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่าง ก็อยู่ที่นายก <laughs> สนับสนุนมาตลอดค่ะ
บางทีแบบว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเขาเชิญไปป่าตองไป ที่ไหนก็แล้วแต่ทำกิจกรรมร่วมกับ
รถอะไรพร้อมเรียบร้อยทุกอย่าง
รถค่ะรถนายกก็บริการจ้ะ
ก็คือได้ รับการสนับสนุนจากนายกทุกอย่าง
จ้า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 
นะคะคือเป็นขวัญและกำลังใจกับพวกเรานะคะก็อย่างที่นายกบอกว่าคือเราทุกคนมาทำงานตรงนี้ก็คือด้วยจิตสาธารณะ
จ้า จ้า จ้า
นะคะก็นำชื่อเสียงให้กลับมาสู่เทศบาลตำบลศรีสุนทรของเราด้วย
จ้าจ้า
นะคะแล้วก็ให้พี่มนต์ดีกว่า พี่มนต์มีอะไรที่จะพูดถึงกิจกรรมไลน์แด็นซ์บ้างสมมุติว่ามีคนสนใจที่จะมาเต้นนะคะได้ติดต่อได้ที่ไหนคะพี่มนต์
จ้า กิจกรรมไลน์แด็นซ์นะคะก็ติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคมที่เทศบาลนะคะแล้วก็ประธานกลุ่มนะคะ
ค่ะ
คือทางเทศบาลก็พยายามสนับสนุนให้กลุ่มสตรีหรือประชาชนทั่วไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะและก็การใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การสร้างความสมัครสมานสามัคคี
ค่ะ
ในหมู่คณะ
ขี้ขึ้นไปนั่ง
ค่ะ
นะคะก็ยินดีนะคะ
บนตักโรมอยู่นี่
พี่มนต์ฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะเผื่อคุณผู้ชมได้โทรมาสอบถามจ้ะ
ค่ะ ของเทศบาลนะคะ 076 617 803ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็นี่คือความเป็นมานะคะก็ดีใจมากเลยวันนี้ที่ได้มานั่งพูดคุยนะคะนายกก็ยังคงอยู่กับเราเดี๋ยวนายกจะเต้นกับเราด้วยไหมคะ
เป็นดารารับเชิญ
เป็นดารารับเชิญนะคะเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปตามติดการเต้นไลน์แด็นซ์กันดีกว่าค่ะ
ที่มันต้องขอที่มันต้องเรียนยังมีเพียงแค่โปรตีนลองดูอีกทีนึกว่าวัน โอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาเป็นคนจริง ไปเอาตา สักนิดไม่ให้ไกลไม่ให้คิดเขามองใน
เปลี่ยนนะ
ใครใคร
เพลงจะร้องเพลงนะร้องอยาก
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงเล่น เข้ามาใกล้ๆถ้ารักกันจริงมาเต้นกันไหมเป็นกำลังใจให้สาวแดนเซอร์ 1 2 3 6 7ถึงคิวต้องออกและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องจอจงเสนอ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมเต้นไลน์แดนนะคะของกลุ่มสตรีศรีสุนทรค่ะก็แต่ละท่าแต่ละเพลงนะคะก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะแล้วก็จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็นี่คือการรวมกลุ่มกันนะคะการทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อชุมชนนั่นเองค่ะแล้ววันนี้รายการ ดีซีวาไรตี้ของเรานะคะต้องขอขอบคุณไปถึงท่านนายกวรวุฒิทรงยศด้วยนะคะที่เป็นเกียรตินะคะมาร่วมรายการแล้วก็เปิดโอกาสให้เราได้เข้ามาถ่ายทำค่ะรวมไปถึงกลุ่มแม่บ้านด้านหลังนี้นะคะยังเต้นกันสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่ารายการ ดีซีวาไรตี้วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่เทปหน้านะคะว่าจะพาคุณผู้ชมไปตามติดเรื่องอะไรที่ชุมชนไหนค่ะวันนี้ดิฉันต้องลาไปพร้อมๆกันตรงนี้สวัสดีค่ะ
มะละกอใส่พอประมาณ กระเทียมน้ำตาลมะนาวคั้นให้ชอบ กุ้งแห้งหรือปูปลาร้าพริกขี้หนูสวนมาเหยาะน้ำปลาใส่ครก บอกแล้วไม่ยุ่งยาก แซ่บจี๊ดแซ่บจ้าแซ่บจ้าแซ่บจ้าแซ่บจี๊ดอาหารสุดฮิตไม่มีวันเก่า
อ้าว ไป อันนี้มีแบ่งสเต็ปนับได้เลย
ส้มตำนั้นไม่ยุ่งยากมีครกมีสากโผล่โป๊ะโป๊ะ
ของดี
โผล่โป๊ะโป๊ะ
แม่ล้าง ปีนี้จบเลยนะ
ตำไทยตำมั่วตำลาวพริกยั่วเยิ้มเร้าจนน้ำลายหก
ย้ายเพลงนี้จบเลยนะจบเพลงนี้ เพลงนี้จบเลยนะ
ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ร้อนๆไม่ต้องใช้ช้อนให้ใช้มือจก
ว่าแต่ มีอีกแต่ว่าจะเอาเหรอจะใส่อีกเหรอ
ไม่ยุ่งยากมีครกมีสากโผล่โป๊ะโป๊ะ
ละเอียดมาก ขายนี่ก็ได้ตอน
โผล่โป๊ะโป๊ะ
โอเค
แล้วที่ครกยังไม่ส้มตำยำไม่น้ำไหลโจ๊ะโจ๊ะ แซ่บจี๊ดแซ่บจ้าแซ่บจ้าแซ่บจ้าแซ่บจี๊ดอาหารสุดฮิตไม่มีวันเก่า ส้มตำนั้นไม่ยุ่งยากมีครกมีสากโผล่โป๊ะโป๊ะ โผล่โป๊ะโป๊ะ ส้มตำนั้นดังข้ามฟ้าฝรั่งบอกว่าพายาโป๊ะโป๊ะพิซซ่าหรือว่า
ไลน์แดนซ์ศรีสุนทร
เยี่ยม